ซื้อบ้านเก่า มาทุบเหลือแต่เสา
ใช่
สร้างใหม่
ใช่
สรุปว่าหลังนี้มูลค่าเท่าไหร่คะ
ฟาดไปสิบหกล้านสิบหกล้านครับพี่เต้ย
สิบหกล้านบ้าไปแล้ว
บ้าไปแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนและวันนี้นะคะเต้ยก็จะพาพวกเราไปดูบ้านผลลัพธ์ของบราโวอีกหนึ่งคนนะคะ จะบอกเลยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยโอ้โหราคานะคะราคาเนี่ยเป็นหลักสิบกว่าล้านบาทเลยนะ อยากจะพาพวกเราทุกคนไปดู เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางเจ้าตัวหรือว่าเจ้าของบ้านเนี่ยรู้แล้วหรือยังว่าเรามาถึงแล้วนะคะทุกคน ว้าวว้าว
อ่ะ อ่ะ พี่เต้ยพี่ติ๊กสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ ตกใจ
เชิญฮะ
เฮ้ยน่ารักจังเลยรับแขกเหรอ
รับแขกมารับแขกไปเข้าบ้านเข้าบ้านกันครับ
โอ้โห มัฟฟินมารับแขก ในซอยเนี้ยบ้านหลังเนี้ยแตกต่างมากเกิดอะไรขึ้นนะคะได้ข่าวว่าแบบทุบปกติคือก่อนหน้านี้คือเหมือนข้างๆนี่แหละ
จริงๆอ่ะเหมือนข้างๆหมดเลยครับแล้วทีเนี้ยก็ซื้อมาเนาะแล้วก็ทุบ renovate เอาแบบที่เราอยากได้
อืม ทุบ โอ้ โอ้โห
จัดสรรห้องที่เราอยากได้
ทำไมไม่ไปซื้อที่ที่อื่นที่ใหม่ๆแล้วก็ไม่ไม่ต้องมานั่งทุบอยู่อะแล้วก็สร้างใหม่ขึ้นมาเลยอะ
ผมชอบทำเลตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเดินทางสะดวก
อ๋อ ไม่ไม่เดี๋ยวนะไม่รู้ว่าชอบทำเลตรงนี้หรือว่ายึดติดพระรามเก้าเสรีเก้าซอยเก้าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ผมเชื่อเรื่องนี้พวกนี้ด้วยครับอ่าบ้านมีตั้งชื่อด้วยนะครับเพราะตอนนั้นเมื่อก่อนผมแบบผมมีลงทุนด้วยเนาะมีลงทุนคริปโตด้วยอะไรเงี้ย
อ่า อ่ะเหรอ อ่า ค่ะ
ผมอยากเป็นวาฬ รายใหญ่ของตลาดนะฮะ
อ่า
อ่าผมก็เลยให้บ้านชื่อบ้านว่าน้องวานรูปทรงของตัวบ้านอ่ะเป็นรูปปลาวาฬด้วยนะครับมีชื่อบ้านเนาะว่าเป็นวาฬแล้วก็มีแบบเห็นตัว
อืม
อา ครับ
อืม
มันจะเป็นฟินปลาวาฬครับมันก็เป็นรูปปลาวาฬอยู่ในตัวสัญลักษณ์เลยครับ
ว้าว อืม รู้สึกแบบถึงพลังงานบางอย่างตั้งแต่ตอนเข้ามามันเหมือนแบบพี่เดินผ่านอุโมงค์อะไรสักอย่างนะแล้วก็เข้ามาตรงนี้จัดฮวงจุ้ยด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับพี่เต้ยคือผมตั้งแต่ตรงประตูเลยนะพี่เต้ยผมแบบสั่งเขาว่าจะต้องแปดสิบเก้าเซนต่อบานเป๊ะๆแล้วก็มีธรณีประตูนะครับก็เหมือนแบบเงินไหลเข้ามาเป็นแบบโถงรับเงินก่อนบ้านเปรียบเสมือนตัวคนครับพี่เต้ยเข้าปากปุ๊บก็ต้องผ่านช่องคอก่อนอ่ามันก็ต้องค่อยๆลำเลียง
คืออะไรเอ่ยตรงนี้ อืม อือหือ อืม ค่ะ อ่า
ก่อนที่จะไปค่อยๆย่อยไม่งั้นเดี๋ยวเราจะสำลักออกมา
อ่ะฮะ
มันก็เหมือนบ้านเรานี่แหละ
ไม่เหมือนบ้านพี่อ่ะเข้าปุ๊บลงกระเพาะเลย
ของพี่ของพี่อันนี้
<laughs>
ตรงนี้ก็มีป้ายชื่อเป็นเป็นเหมือนแบบเป็นคลื่นน้ำเนาะแต่ก็เป็นตัว W เหมือนกันพี่เต้ยอืม
อืมเออจริงด้วยอ่ะเป็น W เลยอุ้ยตรงนี้มีเป็น step ด้วย
ใช่ ตรงนี้เป็น step ใช่ครับ เปรียบเสมือนแบบว่าซับไหลเข้าก็จะไม่ไหลย้อนกลับเลยพี่เต้ย
อืม โอ้โห อ้าวนี่ไงเจ้าของบ้านตัวจริงนั่งอยู่นี่
อ้าวสวัสดีครับรบกวนหน่อยนะครับพี่ซิง
เอ่อทำตัวตามสบายนะครับตอนนี้
โอเค
<laughs> ที่ผมบอกว่ากลับมาผมดูไลฟ์บาโวเนาะผมก็มานั่งตรงนี้แล้วเอาต่อคอมขึ้นหน้าจอเลยอืม
อ่า โอ้โหตรงนี้วิวสวยมากเลยอ่ะนั่งตรงนี้คือมองออกไปคือเห็นรถเลยนะคะอือหือ
ครับแล้วก็ตรงนี้เป็นบาร์ฝรั่งหมายความว่าแบบไว้เตรียมนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมค่ะ
นี่ก็มีตู้แช่ไวน์ด้วยนะพี่เต้ย
ว้าว
ตอนแรกอะพี่เต้ยที่แบบเขาเอาไอ้รายละเอียดค่าใช้จ่ายมาให้ดูผมก็แอบตกใจ
อืม อืม
ว่าเฮ้ยโคมไฟอะไรวะสองหมื่น
อืม
สองหมื่นสามดวงเหรอเปล่า ก้อนละสองหมื่น
จริงเหรอ
ผมก็เลยถามว่าเฮ้ยทำไมมันถึงแพงขนาดเนี้ย
อืม
อ๋อเป็นดีไซเนอร์อิตาลีครับถ้าคุณวินได้ใช้ จะ ได้เหมือนแบบ feeling good
อืม
กับสิ่งที่ได้มาสามอันหกหมื่นแล้วก็รูปด้านหลังอย่างเงี้ยครับก็ประมาณหมื่นหนึ่งครับ
สวยมาก บรรยากาศข้างหลังเนี่ยเหมือนเราอยู่ญี่ปุ่นเลยอะตอนที่พี่ไปญี่ปุ่นบรรยากาศแบบอารมณ์ประมาณนี้เลย
คือผมชอบแบบมีชานพักอยู่ด้านหลังบ้านเนาะเหมือนแบบว่าคนข้างนอกจะมองไม่เห็นเราผมก็เลยแบบว่าอยากได้เป็นอะไรที่แบบนั่งปิ้งย่างข้างข้างหลังได้อะไรอย่างเงี้ยครับสามารถเปิดเป็นแบบ
อืม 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 อือหือ
เหมือนกันได้หมดเลยหมายความว่าข้างนอกกับข้างใน
อือหือ
connect กันเลยที่ว่าทำไมถึงมีบันไดด้านนอกด้วยครับ
อืม
ก็เผื่อว่าเราเปิดตรงนี้ออกไปเนี่ยครับมันก็จะได้
อือหือ
connect เป็นพื้นที่เดียวกัน
ต้นไม้นี่ของจริงไหมคะเนี่ย
อันนี้ต้นไม้ของจริงครับ
โอ้ต้นไม้จริงเหรอ
เป็นต้นไม้จริงครับ
โอ้บรรยากาศดีมากมัฟฟินมัฟฟินอยู่นอนห้องแอร์ด้วยนี่
<laughs> นี่ก็เป็นบ้านมาฟิน มาฟินนอนห้องแอร์ใช่ครับเขาก็จะมีบ้านของเขา
โอ้โห มีแอร์อยู่ในบ้านหนุ่มมัฟฟินด้วยอ่ะ
แล้วห้องนอนก็จะมองลงมาเห็นเห็นสวนหลังบ้านตรงนี้ถ้ามองยืนจากข้างบนลงมานะฮะใช่
อ่า เฮ้ยพื้นตรงนี้แบบเป็นพื้นแบบหินอ่อนด้วยนะฮะคือแบบพอเราสัมผัสด้วยเท้าเปล่าของเราเนี่ยคือพื้นเย็นเลยอ่ะ
ชั้นสองก็จะเป็นห้องนอนเป็นแบบ
อืม
master bedroom เลยครับก็จะเป็น
อือหือ
ห้องนอนเดี่ยว
มี มีห้องเดียวเลยใช่ไหม
มีห้องเดียวเลยทั้งชั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
ทั้งชั้นเลยโอ้โห ตรงตรงเนี้ยพี่รู้สึกแบบพอมองย้อนกลับไปข้างหลังเนี่ย โหนี่มันอุโมงค์อะไรเนี่ยโถงคือสูงมากแบบเหมือนจากพื้นชั้นล่างขึ้นมาถึงชั้นสองนี่คือเป็นอุโมงค์นี่ใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ
เราก็มีความโค้งผมชอบเดินออกมามองแล้วแบบมันจะเห็นวิวตั้งแต่ข้างบนลงข้างล่างเลยครับพี่เต้ย
เออ อ่าฮะ ว้าวเรากำลังจะเข้าห้องนอนผู้ชายกันแล้วทุกคน
เชิญครับ
อ๋อหออย่าบอกนะว่าตรงนี้คือมุมนั่งเทรด
ใช่เลยพี่เต้ยมุมนี้เป็นมุมนั่งเทรดเนี่ยื
อ ม
ดึงออกมาได้เลยแบบปึ๊บื
อ ม
ฮะมีคีย์บอร์ดพร้อมมีสมุดเรียนมีอันนี้ที่แคมป์พร้อม
อืม อือหือเออเขามีความแบบเป็นโค้งๆทั้งหลังจริงๆเลยนะเนี่ย
นั่ง
มันมันเรียบง่ายมันมินิมอลจริงๆแต่ว่ามันแบบคงความมีแอบ luxury
ใช่ Luxury ใช่ครับ
น่ารักน่ารักอ่ะหัวเตียงคือแบบอือหือ
แบบ วัสดุตัวจับเนี่ยเราก็เลือกให้มันเป็นสีทอง
อ่า
อ่าเพิ่มความ luxury นิดนึงอยากมินิมอลนะแต่ก็ขอ
อือ หือ
luxury หน่อยนึงอะไรเงี้ย
อ่ะฮะ โอ้โห
แม้กระทั่งขอบแอร์ครับผมยังให้เขาบอกว่าขอขอบที่มันเป็นสีทองด้วยนะ
น่ารักมากนะคะ มีที่นั่งเล่น
ใช่ที่นั่งเล่นไปนั่งเล่นก่อนแบบว่านั่งแบบนั่งดูทีวีอะไรเงี้ยถ้าแบบ
อืม นั่งดูทีวี
ใช่ถ้าแบบเรายังแบบ
เออสบายดี
แบบไม่ลงไปบนเตียงอะไรเงี้ยเราก็แบบนั่งดูตรงนี้ได้
อ่ะฮะ ดูสบายมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนอนที่นี่เลยละกันวันนี้
โยกเยกเอ่ยน้ำท่วมเมฆ
<laughs>
เนาะ
นี่คือห้องน้ำ
ใช่เรามาดูห้องน้ำมันก่อนเลยดีกว่าครับ ตึงตึง
ว้าว ห้องน้ำ
ต่อไปครับพี่เต้ยเป็นห้องแต่งตัวเลยแล้วก็เป็นห้องที่ เอาไว้แบบ รับดูแสงรับแสงหน้าบ้านเนี้ยมองไปวิวหน้าบ้านใครมาเราก็มองเห็นจากห้องนี้ได้เลยฮะ
อื ม อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าครับ
ตู้เสื้อผ้าเขาเรียบร้อยจังอะ
ส่วน
ไปดูตู้เสื้อผ้าบ้านพี่ดิ บุ้ม เปิดออกมาคือแบบระเบิด อันนี้คือของที่เขาเก็บไว้ในกรุนะคะ ของที่เขาไม่ใช้แล้ว
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้นะ ก็เดี๋ยวคนละเรือนมา
ฮะ
อยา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 
ช่วงนี้อาจจะ บ่อยน้อยลงเพราะว่าจะเป็นเรือนนี้แทน
อันนี้คือน้องใหม่ที่เพิ่งรับมา
อันนี้คือน้องใหม่ที่เพิ่งรับมา
เฮ้ยแอบคล้ายๆของพี่เหมือนกันนะเนี่ย แต่คนละรุ่น
ใช่คนละรุ่น
อ่ะอุ้ยยืนอยู่ตรงนี้ มองลงไปเนี่ย เห็นสวนหน้าบ้านด้วยอ่ะ
แล้วก็ตรงนี้ถ้าสมมติว่าเราแบบเอ่อแต่งหน้าอะไรเงี้ยครับทาครีมแต่งหน้าแสงมันก็จะเป็นแสงธรรมชาติเข้ามาครับนอกจากตรงนี้ที่รับแสงนะพี่เต้ยคือตอนกลางคืนนะครับข้างนอกจะมองเห็นข้างในนิดนึง
อุ้ยแสงดี เออ อ่ะ
แล้วตรงกลมๆที่เป็นกระจกอะครับมันจะเป็นตาปลาวาฬครับ
เฮ้ยจริงดิ
ใช่คือถ้ามองจากข้างนอกเข้ามาปุ๊บเนี่ยตรงนี้เป็นตาปลาวาฬเลย
แล้วแล้วปลาวาฬปลาวาฬมีตาข้างเดียว
ก็หันข้างไงพี่เต้ย
อ๋อมันหันข้างเดียว
<laughs> ใช่เป็นปากอยู่ตรงนี้แล้วหางก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งด้านนี้
อ๋อ ก็คือเป็นเป็นแบบเป็นเห็นทั้งตัวเห็นทั้งตัวด้านข้าง
เป็นเป็นเห็นทั้งตัวใช่
แล้วก็อันนี้คือตาปลาวาฬ
เห็นตัวด้านข้างนี่คือตาปลาวาฬผมเคยแบบทำอย่างนี้ปิดกระปิดผ้าม่านลงมาครึ่งหนึ่งแบบนี้
อ่ะ
ปิดลงมาครึ่งหนึ่งกลายเป็นว่าตาปลาวาฬแบบเหมือนง่วงนอนนะพี่เต้ย
อ๋อ
ตาปลาวาฬง่วงนอนอะไรเงี้ยเออน่ารักเหมือนกันผมก็แบบเคยแบบออกไปยืนดูข้างนอกอยู่ฮะ
อ๋อ เออ ที่เห็นเนี่ยก็คือซื้อบ้านเก่ามาทุบเหลือแต่เสา
ใช่ ใช่
สร้างใหม่
ใช่
แค่ตอนซื้อเนี่ยก็เห็นว่าซื้อราคาเกือบสิบล้านเข้าไปแล้วอ่ะ
ใช่ตอนนั้นก็อยู่แปดล้านกว่าครับซื้อตอนนั้นซื้อบ้านมาแปดล้านกว่าเราก็เอามาทุบออกแบบใหม่ทุบใหม่หมดเลยตอนแรกจะ
อืม ทุบใหม่ สร้างใหม่
renovate คิดว่า renovate เออห้าล้าน
อืม
คงอยู่แหละ
อืม
อืม
สรุปว่าหลังนี้มูลค่าเท่าไหร่คะ
ฟาดไปสิบหกล้านสิบหกล้านครับพี่เต้ย
สิบหกล้านบ้าไปแล้ว
บ้าไปแล้ว
ทุกคนดูไว้เป็นเป็นตัวอย่างบางคนอาจจะกำลังคิดในใจเป็นตัวอย่างได้ได้ได้เดี๋ยวจะเอามากกว่าโค้ชวินให้ดู
เอ้ย
ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อข้างล่างนะคะว่าทำยังไงนะคะถึงสามารถมีทุกอย่างแล้วก็เสกเนรมิตได้แบบนี้นะคะไป
ได้ครับ ไปห้องนั่งเล่นกันครับ
ไปกัน ส่วนของวินเนี่ยรู้จักการเทรด forex ได้ยังไงรู้จักแบบก่อนที่มาเจอพี่ก่อนที่มารู้จัก Bravo หรือเปล่าคะ
คือผมอ่ะก็รู้จักการเทรดแต่ว่าเป็นเน้นการซื้อหุ้นรายตัว
อ
ยังไม่เคยรู้จักหุ้น forex ใช่ไหมครับทีนี้พอผมลงทุนในหุ้นรายตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าการที่เรากินปันผลหรือการที่รอราคาขึ้นเนี่ย
ืม ค่ะ อืม
มันค่อนข้างช้าด้วยเงินทุนที่ต่ำเพราะฉะนั้นนะผมก็เลยมาศึกษาเรื่อง forex ครับ
อืม
แล้วก็ได้เข้าไปเล่นใน forex หลังจากนั้นนะก็จะมีปัญหาทั้งด้าน skill set ไม่พอแล้วก็ mindset ไม่พอเริ่มมามองหาเรื่องการเรียนอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้ดูไลฟ์ของ
อืม
Bravo มีทักพี่เต้ย
อืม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 
ไลฟ์แบบไปส่วนตัวว่าอยากเรียน private มากๆอะไรเงี้ยอืมใช่
นะฮะเออเออเออถ้าย้อนไปตอนนั้นนี่ก็
ปีกว่าๆเกือบสองปีนะพี่เต้ย
เกือบสองปีแล้วอือหือแล้วก็ปัจจุบันก็คือขึ้นแท่นเป็น
ใช่
Bravo Coach ด้วยโอ้โหถือว่าเร็วเร็วเหมือนกันแล้วอะไรคือเป้าหมายที่วินอยากจะทำต่อ
หลังจากเนี้ยผมก็ยังอยากเป็น Bravo Coach เนาะแล้วก็
อือหือ
ยังอยากที่จะแบ่งปันหรือว่าเป็นแบบต้นแบบอะครับว่า
อ่าฮะ อืม
ทำ Copy พี่เต้ยแล้วเราก็ทำสำเร็จตามพี่เต้ยได้อย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
พี่เต้ยก้าวขึ้นไปเราก็ก้าวตามพี่เต้ยขึ้นไปพี่เต้ยทำอะไรเราก็ทำขึ้นไปครับ
อืมอืม จุดจุดหนึ่งของวินเนี่ยคือมาอยู่ในจุดที่หลายๆคนเนี่ยเขาใฝ่ฝันอยากทำได้เลยนะที่เทรดแบบเฮ้ยวันละแสนคือโคตรง่ายเลยแล้วแบบสัปดาห์หนึ่งบางสัปดาห์นี่คือเราจะเทรดแบบเงินล้านเนี่ยหรือว่าเดือนหนึ่งเนี่ยคือมาได้ง่ายมากอยากจะบอกอะไรเขาว่าทำไมถึงทำให้เราสามารถทำได้แบบแบบนี้อะค่ะ
ก็จากการโดนเจรไน <laughs> โดนเจรไนนี่แหละครับแล้วก็ต้องขอบคุณนักเรียน
<laughs> อ่า อือหือ
เนาะที่แบบว่ามีตั้งคำถามมาทำให้เราเนี่ยต้องไปศึกษาเพิ่มแล้วหาคำตอบให้กับนักเรียนก็ทำให้เราเก่งขึ้นเหมือนกัน
อือหือ อืม อืม แล้วในส่วนของการสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาจริงๆมันก็มีมีหลายส่วนมีหลายอย่างเนาะมันไม่ใช่แค่บ้านอย่างเดียวใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นรถนาฬิกาหรือว่าการท่องเที่ยวถ้าเราจะพูดถึงเงินที่ทำให้เราสร้างแต่ละอย่างที่เห็นเห็นในปัจจุบันเนี้ยได้อะเป็นเงินจากการเทรดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม
จริงๆแล้วผมบริหารความเสี่ยงของเงินอะ
อืม
แบ่งจัดการแบบเงินทั้งหมดของตัวเองเนี่ยออกมาเป็นก้อนๆอะไรเงี้ยครับว่า
อือฮึ ครับผม
เอ่อตัวนี้นะเงินก้อนนี้จะเป็น ไว้สำหรับลงทุน passive income นะ เหมือนแบบไปลงทุนซื้อตึกซื้ออะไรพวกเนี้ยเราปล่อยให้เขาเช่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็หรือว่าจะเป็นลงทุนนาฬิกา
อือหือ อืม ค่ะ <laughs>
<laughs> ซึ่งนาฬิกาทุกเรือนที่ซื้อมากำไรหมดเลยก็แบบเป็นช่วงที่แบบ
อืม สรุปว่าเป็นนาฬิกาหรือเป็นกำไร
เป็นนาฬิกาฮะ
โอเค
<laughs> ได้กำไรได้กำไร
โอเคโอเค
การเทรดมันก็เพียงพอกับการที่เราใช้จ่ายต่อวันหรือว่าจะไปช้อปปิ้งจะไปเที่ยวอะไรเงี้ย
อือหือ อืม
มันก็ support เราหมดอยู่แล้ว
มาจากการบริหารเงินเป็นหลักเลยใช่ไหมคะซึ่งทุกคนที่ฟังอยู่นะคะอันนี้คือดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเอาเงินทั้งหมดนะคะมาลงทุนแค่จุดเดียวนะคะถ้าหากว่ามันเกิดความเสียหายเนี่ยมันก็หมดเลยใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องมีการบริหารเงินที่ดีด้วยนะคะพอเรามีการบริหารเงินที่ดีสามารถแบ่งเงินไปเป็น
ใช่ครับ ใช่
passive income ด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีเงินที่เป็นกระแสเงินสดไหลเข้ามาหาเราด้วยนะคะ
ใช่ครับแล้วก็มันจะมีจุดเปลี่ยนของผมที่แบบทำให้ผมแบบโตขึ้นได้รวดเร็วเนาะพี่เตยก็คือเหมือนแบบ
อืม
mindset เรื่องการลงทุนเนี่ยแหละครับ
อืม
ผมเนี่ยมาเข้าเทรดเนาะก็เติมเงินเข้าไป
อือหือ
แล้วไม่กล้าเติมเยอะบอกว่าตัวเองไม่เก่งบ้างไม่มั่นใจบ้างกลัวเงินหมดบ้างอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อือหือ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเงินที่เติมเข้าไปอ่ะพี่เต้ยบอกว่าเอ้ยเราไม่ได้เราไม่ได้หวังว่ามันจะหมดพอร์ตนี่เพราะเรามีการ
อืม อืม
management ดีๆมาแล้วอ่ะ
อือหือ
แล้วทำไมเราถึงต้องกลัวเออผมก็เลยเติมเข้าไปหลังจากนั้นมันก็ก็โตอะครับพอพอพอความคิดเปลี่ยนอย่างที่พี่เต้ยบอกครับ
อืม เออ อืม
มันก็เลยเปลี่ยนไปหมดเลย
เพราะว่าบางคนนะเขาไม่กล้าเติมเงินแต่เขาแบบหวังผลลัพธ์ที่ที่มากใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้เขาอะต้องกดแบบ
ใช่
over lot หรือกดเยอะใช่มันไม่สอดคล้องกันดังนั้นการที่เราแบบเอ่อฝากเงินเข้าไปเราก็มีความคิดแล้วว่าฝากเงินเข้าไปเพื่อที่เอาเงินตรงเนี้ยไปลงทุนนะแล้วเงินมันจะเติบโตจะงอกเงยขึ้นตามจำนวน
มันไม่สอดคล้อง อืม
balance ที่เรามีอยู่แล้ว
ใช่เพราะเราเล่นเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับอืม
อืม อืมอืมใช่เลยค่ะถูกต้องเลยถ้าคุณชอบชีวิตและไลฟ์สไตล์แบบนี้นะคะสามารถมาเรียนรู้กันได้ที่ Bravo Trade Academy และฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆไลฟ์สไตล์และก็ทุกๆคลิปดีๆที่เราแบ่งปันให้กับทุกคนในทุกวันค่ะ
อยาอยา
ยายา
อยา
ยายา
อยาอยา
สวัสดีคร
อ้าวสวัสัดีครับ
บ เอาข้าวมาส่ง
เขาถ่ายกันเสร็จแล้วมาส่งข้าวโอเคครับได้ครับมากินด้วยกันครับเชิญครับเชิญ
ใช่ ครับผม โอ้โห มาเยี่ยมบ้านพี่วินนะฮะ นี่เราเอาข้าวมาส่งด้วย
ลาบเป็ด
อันนี้ไม่ อันนี้ เจ้าของร้านนะเนี่ย นี่ตายอดนะเนี่ย
ตายอดใช่
เนี่ย
ตายอด
ตายอดลาบเป็ดเนี่ย
ลาบเป็ด ลาบเป็ดจากอุดรสวัสดี
เฮ้ย
นี่นี่ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ นี่เขารู้กาลเทศะนะเนี่ย
กาแฟ ถูกต้อง
ทำไมฮะ
ไม่มามือเปล่า
ต้องลองดู
อร่อยอ่ะอันนี้อันนี้ก็อร่อย
จะแนะนำว่าอันเนี้ยพี่พี่พี่เต้ยอย่าโดนนะฮะอันนี้
ทำไม
เดี๋ยว
เดี๋ยวหมด
ไม่มันคือหมูยอ
เดี๋ยวมันจะเหลือง
เดี๋ยวมันจะเหลืองไปกันใหญ่
สิ่งที่ผมประสบความสำเร็จได้เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยผมมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากนะครับว่าผมอยากทำอะไรผมอยากได้อะไรผมกำหนดระยะเวลาให้กับตัวเองอย่างชัดเจนบริหารการเงินอย่างชัดเจนเลยสำหรับคนที่กำลังเป็นเทรดเดอร์อยู่นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ครับอย่าเอาสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตนะครับมาเป็นข้อกังวลทำให้เราเนี่ยไม่กล้ากดเทรดหรือว่าไม่กล้าเรียนรู้ต่อนะครับให้เราเรียนรู้จากข้อผิดพลาดละกันเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ